สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ Talk Gunner EP สี่ นะคะ วันนี้กลับมาพบกับจินอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากหายไปสอง อี พี และอีกเช่นเคยค่ะ จินไม่ได้มาคนเดียว เรามีผู้ช่วยคนพิเศษของเรามาด้วย นั่นก็คือน้องเนอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จีน
สวัสดีค่ะเนอร์ คลิปที่แล้วเนี่ยพี่เจนพาเนอร์ไปรู้จักกับเครื่องสแกนเนอร์มาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พี่จินจะพาเนอร์และคุณผู้ชมมารู้จักกับเครื่องสแกนเนอร์เหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นเครื่องสแกนเนอร์ประเภทไหนและมีฟีเจอร์อะไรที่โดดเด่นบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ จินจะพาคุณผู้ชมและน้องเนอร์เนี่ยมารู้จักกับเครื่องสแกนเนอร์แบบ Overhead Scanner หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Book Scanner นั่นเอง พี่ขอถามเนอร์ก่อนแล้วกันเนาะว่าตอนนี้เนอร์รู้จักเครื่องสแกนเนอร์ประเภทไหนแล้วบ้าง
จากที่เนอร์รู้จักใช่ไหมคะ จะเป็นเครื่อง เอ ดี เอฟ และเครื่อง เอ ดี เอฟ Fax ค่ะ คือสองตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในประเภทของ
อืม
Document Scanner ค่ะพี่จิน
อ่า แบบนี้เนอร์ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะกับเอกสารประเภทไหนบ้าง
อืมเนอร์พอรู้ค่ะพี่จิน
งั้นวันนี้พี่จะพาเนอร์มาดูเครื่อง Overhead Scanner รุ่น วี หนึ่งหกศูนย์ Pro ตัวนี้เลย
เอ่อพี่จินคะ แต่เนอร์คิดว่าหน้าตาเครื่องตัวเนี้ยดูไม่ค่อยเหมือนเครื่องสแกนเนอร์เลย เนอร์คิดว่าหน้าตามันจะเหมือนเครื่อง เอ เอ็น สามหกศูนย์ ดับเบิลยู หรือตัว เอ ดี หนึ่งสามศูนย์ ซี แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ
ดูแปลกใหม่ใช่ไหมล่ะเนอร์ อย่างที่พี่เจษบอกไปในคลิปแรกเนาะว่าเครื่องสแกนเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายรูปแบบค่ะ โดยจะแบ่งการทำงานตามประเภทการสแกนของเอกสาร
แล้วเจ้าเครื่องตัวนี้การทำงานเขาจะเป็นยังไงเหรอคะ
การทำงานของเครื่องสแกนตัวนี้เนาะเขาจะเป็นการทำงานจากข้างบนลงข้างล่างค่ะเนอร์ ซึ่งมันจะเหมาะมากๆกับงานสแกนหนังสือ เพราะจะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายและตอบโจทย์เรื่องการสแกนหนังสือมากๆเลยค่ะ
อืม แล้วพวกฟังก์ชันที่พี่จินบอกเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
สำหรับเครื่องของ วี หนึ่งหกศูนย์ Pro เนี่ยจะมีจุดเด่นหลักๆดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง สามารถรองรับขนาดได้ที่ เอ สาม นะคะ คือหนังสือเนี่ยปกติที่เราใช้กันก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ สี่ ใช่ไหมคะ เมื่อเรากางหนังสือออกแล้วอะค่ะ แล้วเราทำการสแกนผ่านเครื่องตัวนี้ เครื่องสแกนจะสามารถสแกนทั้งหน้าซ้ายและหน้าขวาพร้อมกันในการสแกนครั้งเดียวได้เลย สอง จะสามารถทำงานได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ เนอเห็นไหมวันนี้พี่เอาเครื่องมาโดยที่ไม่มี พี ซี หรือโน้ตบุ๊กมาเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในเครื่องตัวนี้นะคะจะมีระบบปฏิบัติงานติดตั้งมาให้ในเครื่องเลยค่ะ จะสามารถทำการสแกนและส่งไฟล์ข้อมูลไปยัง เอส ดี card ที่เสียบเข้าด้านหลังเครื่องได้เลย ซึ่งเครื่องนี้นะคะจะรองรับ เอส ดี card อยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ สามนะเนอร์นอกจากเป็นเครื่องสแกนหนังสือแล้วเนี่ย เครื่องตัวนี้ยังสามารถทำตัวเองให้เป็น Visual Presenter ได้อีกด้วย ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ เหมาะมากสำหรับการ present งานหรือว่าการนำเสนองาน ในส่วนของอาจารย์นะคะ ก็สามารถนำเครื่องตัวนี้ไปสอนบทเรียนให้กับนักศึกษาหรือนักเรียนได้เช่นกันค่ะสี่นะคะ เรื่องของความละเอียดเนี่ย เครื่องตัวนี้มีความละเอียดและมีความคมชัดสูงมาก เนื่องจากเครื่องตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ ซี มอส นะคะ ที่มีความละเอียดสูงถึง สิบแปด ล้านพิกเซลเลยค่ะ ห้า นะคะ ช่องทางการเชื่อมต่อหรือ interface ค่ะ เครื่องตัวนี้จะมีช่องทางการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแสดงผลขึ้นหน้าจอได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ โดยการเชื่อมต่อของเขาจะอยู่ทางด้านหลังเครื่องตรงนี้ค่ะ เพื่อความสวยงามของตัวเครื่องและการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้น ในการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมี interface อื่นๆเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่น interface ที่ใช้เชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือสามารถเชื่อมต่อเมาส์ คีย์บอร์ด หรือว่าแท็บเล็ตอื่นๆ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกันค่ะ หก เนาะ นอกจากการเชื่อมต่อที่หลากหลายแล้วเนี่ยเนอร์เครื่องตัวนี้ยังมีจอ แอล ซี ดี ระดับ เอช ดี ให้เนอร์อีกด้วยนะ ขนาดจอเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบไฟล์งานที่เราสแกนไปแล้วนะคะ เนื่องจากตัวนี้เนาะมันไม่ได้เชื่อมต่อ พี ซี เขาก็เลยมีจอตัวนี้เพื่อให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรื่องของความเร็วเนี่ยเนอร์เครื่องนี้ก็สแกนเร็วเหมือนกันเนาะ ความเร็วในการสแกนของเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีต่อแผ่นนั่นเองค่ะ
โห สุดยอดไปเลยค่ะ แต่พี่จินบอกว่ามันเป็นเครื่องสแกนหนังสือใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้ในเครื่องเนี่ยเขามีแบ่งหมวดการสแกนไหมคะพี่จิน
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเนอร์สำหรับเครื่องนี้เนาะพี่บอกเนอร์ว่ามันเป็น book scanner ใช่ปะเนอร์อาจจะเข้าใจว่ามันสามารถสแกนแค่หนังสืออย่างเดียวหรือเปล่าพี่จิน แต่จริงๆนะคะ เครื่องนี้สามารถสแกนได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบเลย สามารถสแกนเอกสารก็ได้ หรือว่าจะสแกนทั่วไปแบบเครื่อง เอ ดี เอฟ หรือว่า เอ ดี เอฟ Flatbed ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยโหมดการสแกนของเครื่องนี้นะคะ จะแบ่งเป็น ห้า โหมดหลักดังนี้ค่ะหนึ่ง เป็นการสแกนแบบแบนเรียบหรือว่า Flat Single Page ในโหมดนี้จะเป็นการสแกนเอกสารไปทีละแผ่นค่ะ โดยเราจะสามารถสแกนเอกสารทั้ง เอ สาม หรือว่า เอ สี่ ก็ได้ นำเอกสารมาวางไว้บนแผ่นการสแกนนี้นะคะ แล้วกดสแกนเครื่องก็จะสามารถ crop เอกสารตามขนาดจริงได้เลยค่ะ สอง นะคะ จะเป็นการสแกนในโหมดของการสแกนหนังสือ ซึ่งก็ตรงตัวเลยใช่ไหมเนอร์ในโหมดนี้นะคะก็จะมีความสามารถในการสแกนที่ค่อนข้างหลากหลาย อย่างเช่น การสแกนแบบตัดหน้าแยกซ้ายแยกขวาให้เราอัตโนมัติ หรือเวลาเราสแกนหนังสือใช่ไหมคะ เราจะมีการจับหนังสืออ้าออกแบบนี้ มันก็จะมีนิ้วมือของเราอะติดไปด้วย แต่เครื่องนี้นะคะจะมีระบบการลบนิ้วมืออัตโนมัติ เมื่อเราสแกนนะคะ ตัวเครื่องก็จะมีการลบนิ้วมือของเราออกจากตัวหนังสือนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องของเซ็นเซอร์ค่ะ เครื่องตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ จะช่วยลบเงาแล้วก็ความโค้งของหนังสือ เวลาเรากางหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความโค้งมี curve ของมันใช่ไหมคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะช่วยทำให้หนังสือของเราอะค่ะ เรียบแบนไปกับพื้นนั่นเอง
คือถ้าตอนเราสแกนเนี่ยเราต้องเปิดหนังสือใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราต้องจับหนังสือไปด้วยเนี่ย อย่างนี้เราจะกดสแกนยังไงคะ
เนอร์ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้เนอร์ด้วย คือช่วยในเรื่องการสแกนแบบสุดๆเลย กรณีที่เนอร์หมายถึงเนี่ยมันก็จะเป็นสำหรับหนังสือที่มันมีความหนามากๆเนาะเราไม่สามารถกางหนังสือได้ด้วยมือเดียวได้ เขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาให้ค่ะ มันเป็นสวิตช์สำหรับการสแกนเนาะมันก็จะมีมีสองฟังก์ชันด้วยกัน ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็น foot switch เป็นการการสแกนผ่านทางเท้าค่ะ เราสามารถเสียบเข้ากับเครื่องแล้วก็ใช้เท้าเหยียบสั่งสแกนได้เลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นสวิตช์ที่ใช้มือในการกดค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะเนอร์อย่างที่พี่แจ้งไปเนาะว่าเครื่องตัวนี้เป็น Visual Presenter เขาก็จะมีรีโมทสำหรับควบคุมเครื่องสแกนมาให้เราด้วย ก็คือใช้งานง่ายมากๆ สามารถเปลี่ยนสวิตช์ Record Photo ถ่ายรูปได้ หรือว่าตั้งค่าอื่นๆได้เหมือนกันเลย อันนี้ก็คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเอาไปใช้แบบตาม present งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โหมดถัดไปนะคะ โหมดที่สาม เป็นการสแกนรวมสองไฟล์ในหนึ่งหน้า หรือ Combine Two Size สี่นะคะจะเป็นการสแกนเฉพาะพื้นที่ที่สนใจหรือว่า manual selection ก็คือสแกนแค่กรอบข้อความตรงนี้ เนอร์สามารถใช้เมาส์นะคะ คลิกลากแค่กรอบข้อความตรงนี้แล้วกดสั่งสแกน ภาพที่เนอร์ได้หรือว่าไฟล์สแกนที่เนอร์ได้เนี่ยมันก็จะมาแค่กรอบข้อความตรงนี้นั่นเอง เลือกเฉพาะแค่สิ่งต้องการแล้วก็สแกนออกมาค่ะ ห้านะคะจะเป็นการสแกนภาพแบบต้นฉบับหรือว่า no processing ในการสแกนโหมดนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการถ่ายภาพค่ะ โดยภาพที่ได้หรือว่าไฟล์ภาพที่เราได้เนี่ยมันก็จะรวมฐานสีดำตรงนี้มาด้วยนั่นเองค่ะ
โอ้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะเนี่ย แล้วเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถทำ โอ ซี อาร์ ได้ไหมคะพี่จิน
แน่นอนว่าสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะเนอร์ เครื่องตัวนี้นะคะรองรับ โอ ซี อาร์ ค่อนข้างหลากหลายภาษาเลยน้องเนอร์
อืม แบบนี้ก็ต้องเหมาะกับงานห้องสมุดเลยสิคะ แบบนี้พวกพี่ๆบรรณารักษ์ต้องไม่พลาดแล้วนะ
อ่าใช่ไหมล่ะ และนี่นะคะก็คือฟีเจอร์ที่โดดเด่นของเครื่อง วี หนึ่งหกศูนย์ Pro จากแบรนด์ Joyusing ที่จินอยากให้คุณผู้ชมได้ลองสัมผัสและใช้งานดูค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบอยากอยากสาบฉันจะชาบฉันจะชาบปึ๊บเมลาเนอร์และนี่นะคะก็คือฟีเจอร์ที่โดดเด่นของเครื่อง วี หนึ่งหกศูนย์ Pro ตัวนี้ที่จินอยากให้คุณผู้ชมได้ลองสัมผัสและลองใช้งานดูค่ะสำหรับท่านใดนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย หรือคลิกช่องทางการติดต่อด้านล่างก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Scan Day ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้จินกับเนอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ